เบิ่งพี่น้อง ย้อนว่าเฮ็ดแต่งานพู้นน่ะ โอ้ย ผักกูดเฒ่าปะหัวข่อยเบิดแล้วพู้นน่ะ เอ้ย บ่ได้มาเลาะมันพี่น้องเอ้ย เอาเก็บเอามี่เอ้ย พาน้องใหม่มาเก็บผักกูดปีแรกนะครับ นี่ยอดอ่อนๆ อวบๆ มันพี่น้อง เฒ่าปะหัวข่อยเบิดแล้ว เฒ่าคือข่อยนี่แหละเนาะ ผักก็ได้ เออ พู้นน่ะ เออ อันนี้ผักกูดกินได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปลวกกินกับแจ่วมาแล้วแซ่บแท้ เหมือนเมื่อกี้นี่ข่อยหัก ข่อยก็ลืมกดกล้องพี่น้องเอ้ย เป็นหลายเด้อข่อยนะ เออ เฮ็ดแต่งานหลายเพราะโลดลืมกดฮอดกล้องพี่น้องเออ เว้าอยู่แวะๆ เพิ่นว่าเบิ่งกล้อง เอ้า ลืมกด ข่อยเป็นเอาคัก โห งามแท้ๆ นี่ พู้นน่ะ เอ้ย พู้นน่ะ บ่สะออนนำข่อยบ่ พู้น ยอดมันถืกฝนพี่น้อง มันถืกฝน พู้นน่ะ พู้นน่ะ อุ้ย อวบอัน อวบอัน นี่มี่หาเอาต้นใหญ่ๆ มันนะมี่เอ้ย เออ หาเอาไอ้ก้านแข็งๆ ใหญ่ๆ มันน่ะ นี่กำลังออกพี่น้องนี่ หนูน้อยหมวกแดงนี่ รุ่นตุมุติมินี่ เว้ย อิซูบิลิ พู้นน่ะ เว้ย พี่เล็กชอบกินแบบเป็นหมวก เป็นหมวกเงี้ย นี่ นี่ เอ้ย ออกแล้วพี่น้องเอ้ย จนมันเฒ่าปะหัวข่อยเบิดแหละ เทิงๆ เสือ เฒ่าเบิดแล้ว <laughs> โอ้ย เก็บกองไว้ก่อน ข่อยบ่มีถุงพี่น้อง เอาถุงมาหน่วยเดียวกับน้องเขา พาน้องเขามาเลาะเบิ่งเก็บผัก เก็บหมี่ ปีแรกของน้องเขา โอ้ย โอ้ย หนาม อะไร ผักอันนั้นนะพี่น้อง ตำแยมันจะทิ่มมือ ว้าย ว้าย โอ้ย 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 ปวด ว้าย ว้าย กอหนึ่ง กอหนึ่ง เหลือกินพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย หวบปนนี่มันก็ขึ้นเนาะ เฮ้ย ย่านหยัง พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง นี่เด้ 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 เอ้ย กินได้หมดนี่ มันกำลังอ่อนๆ พี่น้อง โอ้ย สาดว่าเฮ็ดแต่งานเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย หวบเอา หวบเอาโลดนี่ โอ้ย เล่าคืองัวคือควายเนาะเฮา <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย เฒ่าปะหัวข่อยเบิด มันก็เฒ่าคือข่อยละผักก็ได้ มี่เอ้ย หันหน้ามาแน่ลูก พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นน้องมีมี่บ่ มีมี่มาเก็บผักกูดปีแรกนะเพื่อนๆ เออ โอ้ย ข่อยก็ได้ บ่ได้เอาขากล้องลงมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ไปแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็ไอ้นั่น โอ้ย โอ้ย ล้ม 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 เอาไปยำก็ได้มี่ นี่กอนี่กินได้ทั้งกอเลยพี่น้อง กอนี่นะ เออ พุ่น เฮ้ย ข่อยเล่าอะคืองัวคือควายนั่นตัว <laughs> อันนี้เด้นี่ เออ กินได้หมดนี่ เฮ้ย อ่อนๆ พี่น้อง พุ่นเทิงเฒ่าปะหัวข่อยเบิดแล้วอะนะคะ เอ้ย ย้อนเฮ็ดแต่งานนะพี่น้อง เฮ็ดแต่งาน มางวดที่แล้วเพิ่นยังบ่ขึ้นนี่แล้ว เออ นี่แหละมันลอยออก มันเป็นจังซี่ล่ะผักนะ ก้านมันอร่อย พี่ชอบกินก้านมัน แต่พี่เล็กอะชอบกินแบบขอดๆ อ่ะ นั่งตรงนี้ดิ พี่จะถ่ายรูปเอา นี่ เห็นไหมน่ะ ตรงนั้นน่ะ เออ เออ นั่นแหละ เออ
ยกไม้ออกก่อน
โอ้ <laughs> นางเอกข่อยได้มื้อนี้ เออ ข่อยได้นางเอกได้พี่น้องเอ้ย เออ ก่อนที่ได้เบิ่ง เออ
มีแต่อ่อนๆ ตรงนี้
เออ นั่งลงดิ พี่จะเอาหน้าหนูนี่ เออ นี่ เออ เพิ่นกำลังเก็บมันพี่น้อง นี่ขนาดนี้ลวกเนี่ย ลวกผัด ผัดก็อร่อย
อ่อนๆ เลยพี่บอกเก็บอ่อนๆ
เลือกเอา เลือกเอา เออ สวยเลือกได้เนาะ เสียดายมันเฒ่าปะหัวเนาะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เอ้ย เนาะ เอาส้มตำมานั่งกินเนาะ ตำโป๊กโป๊กโป๊กเนาะพี่น้อง เอ้า มีคนมาเก็บได้มี่ เห็นไหม รอยเก็บมันนะ พี่เล็กหรือเปล่า หรือใครมาเก็บ อุ้ย เออ เออ มันจะอยู่ในซอกหินดอกอ่อนๆ มันนะ เอาเก็บ เก็บ น้องเก็บ กินได้หมดอ่ะ ว้า นี่มีเสียดายเนี่ย ไม้มันทับเนี่ย เอาเก็บได้หมดเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวเอาไม้หลบ
เออ เก็บได้หมดเลย ไม่ พี่น้อง เสียโซ่เพิ่นเบิ่งเนาะพุ่น เออ เดี๋ยวเอาใหม่ เออ หน้าก็ใหญ่ๆ ซะแนวนี่ เฮ้ย พาเพิ่นมาเก็บผักกูดพี่น้อง ปีแรกของเพิ่น เออ เอาไปยำนี่กินได้หมด
แล้วก็อย่างนี้มา
เออ กินได้หมดนี่
จ้ะ เดี๋ยวเก็บก่อน
ไอ้ข่อยเก็บข่อยก็ห้าวคืองัวคือควายเนาะพี่น้องเอ้ย รู้จักไหม ห้าวเอาคือวัวคือควาย <laughs> กำฮวบกำฮวบอะ นี่กินได้หมดนี่
จ้ะ เดี๋ยวใส่ถุง
เดี๋ยวเวลาไม่มีให้เก็บแล้ว โอ้โห แบบสุดยอดเลยอะ เนี่ยยอดมันก็กินได้เนี่ย เออ นี่พาเพิ่นมาเก็บ พี่น้อง เพิ่นจะเก็บ เพิ่นจะเห็น เพิ่นจะรู้ว่ามันเป็นแนวใด เออ เอ้ย ปีแรกของมีมี่ค่ะ กินเข้าไปซ้ำเนี่ย <laughs> นั่นไปเอาด้วยนั่นน่ะ เออ เฒ่าปะหัวข่อยเบิดละ เฒ่าคือข่อยแล้วพี่น้องเนาะ เออ ผักกูดก็ได้ เออ งึด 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 งึดหลาย <laughs> เออ เอาละ เอาไว้นะ มันขึ้น
เอาไว้กลางๆ
เออ เดี๋ยวมันขึ้นเอง ไม่ต้องกลัวมันดับแนวเหมือนพี่ <laughs> นี่ เอานี่ เออ นี่ พี่กลับเก็บกองไว้ให้อยู่เนี่ย
จ้ะ
อ่ะ ให้เพิ่นเก็บเอาพี่น้องเอ้ย เอา อันนี้ดงน้ำจิ้มนะ ดงผักกูด ดงน้ำจิ้ม ดงนี้ ต้นกอนู้นเก็บได้อยู่ ให้น้องตรงนี้ด้วย
จ้ะ
เสียดายมันเฒ่าเนาะ มีเนาะ มาบ่ทันเนาะ มีคนมาเก็บนะ มีรอยหักเขานะ เห็นไหม เออ รอยหักเขา
ขนาดมีคนมาเก็บยังอยู่
ขึ้น เดี๋ยวมันขึ้นเรื่อยๆ มันมีตรงกลางเนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
มันไม่ดับแนว นี่ นี่ กอนี้ ดูดิ นี่ นี่ ท่าเก็บผักแบบพิสดารค่อย น่ะ เอาแม่นั่งนี่
นี่ เอา
นี่ แล้วก็กอนี้ อ่ะ เหลือกิน นี่ อีกกอหนึ่งนี่ นี่ นี่ ผัดน้ำมันหอย ลวกก่อนเด้อ สัก 20 นาที ให้ยางมันออก อันนี้คือต้นกินไม่ได้นี่ เห็นไหมนะ
อันไหน
เป็นเหมือนขนขนขน
อ๋อ อันนั้นนั่นเหรอ
นะ กินไม่ได้ แต่ก็เคยชิมแล้วนะ พี่เคยชิม เนี่ย แบบกินไม่ได้ เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นขนๆ แบบนี้พี่น้อง
มันรสชาติต่างกันไหมอะพี่
ก็ไม่ต่าง
แต่คือเนี่ยมันสะสมพิษกับไม่
เออ มันเป็นขนๆ เงี้ย มันสะสมพิษ อันนี้คือกินไม่ได้ แต่ที่จริงก็เก็บไปกินอยู่ เคยเก็บไปกินอยู่พี่น้องตอนมาใหม่ๆ เออ ก็ไม่เป็นอะไร
ยังรอดจนทุกวันนี้
เออ ก็รอดถึงทุกวัน ได้มานั่งเว้าแวะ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 อยู่เนี่ย มันมีทั้งขา ทั้งก้น ทั้งหลังเนี่ย ต้นหนึ่ง นี่ ในขาหนูนะ นี่ หันหลังกลับ เออ นี่ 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 กอใหญ่ใต้หนูข้างในหนู เออ กำรวบเลย รวบเลย รวบเลย เออ หักแกะเอาโลด เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิพาเมือแล้วล่ะ เออ ตอเป็นตอตุมุติมิอยู่นี่ นี่ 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 เห็นไหมมี่เนี่ย นี่ นี่ กำลังเป็นตอเป็นตออยู่นี่ นี่ มักปีนได้แท้ ปีน มันต้องปีนอย่างเดียว
แพะเป็นแกะแล้วเหรอ
โน่นข้างบนหนูมี่เห็นไหม มองเห็นไหมข้างบนหนู
ข้างล่างนี่ก็เต็มเลยนี่
เออ ไม่เอาลูก มันไม่อร่อย นู่นข้างบนนู่น นู่น ปีนไหม อยากปีนไหม
ลองดูก็ได้
ปีนขึ้นไปเก็บข้างบน ไปพี่น้อง พามิมี่ปีน นางลงทุนเลยพี่น้อง นางสิปีนได้นาง เออ ระวังนะมี่ คาน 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 คานอย่างเดียว เออ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผัวเขาสิบ่ด่าข่อยบ่เนี่ย พาเมียเขามาปีนทุกที่ทุกแดนแล้วบัดนี้ เออ ระวังมี่ ระวัง เออ เดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าปีนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มิมี่ปีนก่อน มี่หันหน้ามาหน่อย
ค่ะ แล้วก็ตกอยู่ตรงนี้ดิ
เออ
กินแต่ละอัน
นู่น เยอะเลย พี่น้องเอ้ย กูดออกแล้วมันหักออกสูง เห็นบ่ เขียวตุ้มมุมติ้มมิมอยู่ โอ้ย ชันคัก ชัน เออ ระวังนะมี่ ขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นไปข้างบนเลย มันจะได้นั่น
จ้ะ
ตรงนี้มันลื่น
หนูเก็บอันนี้ก่อน
พาลูกพาเมียเขามาปีนทุกที่เลย ข่อยก็ได้บัดนี้ เออ โน่นขึ้นไปข้างบนเลย ไม่ต้องนะ ตรงนี้นะมันชัน ข้างบนมันจะมีที่ให้ยืน
จ้ะ
ไปพี่น้องขึ้นไปเทิงๆ บ่ ข่อยก็ปีน ข่อยหอบแฮกๆ อยู่
มาพี่ก็ปีนตามมา
นี่พี่น้อง ตุมุติมิอยู่ เห็นบ่ ตุมุติมิ ตุมุติมิอยู่พี่น้องเอ้ย ผักกูดก็อยู่ชันคักเลย ชันมาก เก็บยากเนาะมี่เนาะ เออ พาเมียเขามาโพดได้ไหม <laughs> คลิปทุลักทุเล คลิปนี้ทุลักทุเลนะเพื่อนๆ เออ มันเกิดสูง มันถืกแดดเนาะ บ่อนนี้มันเลิกออกกันนะพี่น้อง เออ เอา พาน้องเขามาเก็บ โคนกินกุ้กินกล้วยไปมีเอ้ย
ค่อยๆ ไหลไป
ข่อยบ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้อง มันอยู่ในรถ พากันลงมาเบิ่งซื่อๆ มันเห็นมันละสะอ่อน โอ้ย ล้มซะเนาะ ล้มก่อนได้กินผักกูดซะเนาะ ไหลทะลากลงนี่ซะเนาะ เนาะมี อาหันมา หันมา หันมา
หันมากไม่ได้ เดี๋ยวตกเขา
<laughs> ดูท่าเก็บผักกูดของมีมี่นะเพื่อนๆ นี่ทุลักทุเลค่ะพี่น้องเอ้ย สงสารน้องเขา นี่ นี่ยอดนี่ อู้ อย่างงามเลยพี่น้อง
หันเยอะเดี๋ยวจะตกเขาเอา
น้องบอกหันเยอะเดี๋ยวตกเขา เขาว่าอย่างเงี้ย เออ งามค่ะ ไม่ โอ้ย เขาอยากได้ยอดนั่นดิพี่น้อง อู้ งามมีตรงนั้นน่ะ งามมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะพี่น้อง ก็ยืนบ่มั่นนะ เห็นไหมเงี้ย มันยังแข็งมีเอ้ย มันยังกะหยาบอยู่พี่น้อง หยาบหยาบอยู่
ไอ้ตรงเมื่อกี้จะโตเร็ว
ตรงเมื่อกี้มันกรอบนะ ไอ้ตรงนี้มันยังหยาบหยาบ เออ มันหยาบหยาบนะพี่น้องเนาะ เวลาหักมันบ่คลาบคลาบอะนะ พุ้นนะ ทางพุ้นนะ เอ้ย หลายคัก
อย่างเดียวกันนี่
อันเดียวกัน แต่มันก็มีอย่างเดียวกันนั่นแหละ เพราะมันไม่มีขน <laughs> เรียกอย่างเดียวกัน โอ้ย พาเขาปีนมา ตกลงไปแล้ว โอ้ย คุ้มบ่นะพี่น้องคลิปนี้เฮาเว้ย เอายอดนี่ก่อน สะอ่อน เอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 ก้มพี่น้องเอ้ย ข้อยยื้อบ่ถนัด เออ หัวคิดหัวโดน หัวคิดหัวโดน เออ อ่ะ ไปเก็บทางนู้นหน่อย มัน
จ้ะ เดี๋ยว
สวยๆ ไป
ไหลไปทางนู้นดีกว่า
ไปทางนู้นดีกว่า
ไปพี่ไปก่อนเลย
เห็นไหมซอกหินน่ะ ซอกหินน่ะ มันใส่แว่นตานะพี่น้อง <laughs> มองไม่เห็น <laughs> เยอะ ตรงนู้นน่ะเอาไม่ได้พี่น้อง มันชัน ต้องลงไปเมียบเอา ไปนอนเอา ถลายมัน ค่อยๆ มานะมี่นะ นางเอกมิวสิกข่อยพี่น้องเอ้ย พาเขามาแบบทุลักทุเล อุ้ย กอนู้นนะมี่ กอข้างล่าง กอข้างล่าง
ค่อยไหลลงไป
เออ โอ้ย ข่อยเจ็บเข่าพี่น้อง ปีนี้ข่อยคลานบ่ค่อยได้ ข่อยก็เลยได้นางเอกมานำ เออ ได้คนมาเก็บผักกูดซอยปีนี้ เออ น้องใหม่เรา ค่อยๆ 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 หาจับมันๆ
แหกอยู่ตรงนี้นี่เนี่ย
เออ เออ ตกลงไปแล้วพากันตุยอะ ตายแล้วข่อย พาเมียเขาเจ้ามา เออ เก็บมันใช่ไหม นั่นตรงใต้ต้นไม้ ตรงนู้นก็มี เดี๋ยวค่อยลงถลายไปเอาตรงกอตรงนู้นนะ กอนู้นนะ นี่ เห็นนะ
แล้วเยอะด้วยนะ ไอ้ตรงที่เอา
เออ เอายากๆ เนี่ย งามมากพี่น้อง กอนี่นะ งามคักเนี่ย
เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไม่เอานะ ไปลงมาตรงนี้นะ ลงมาทางนี้แล้วไปเอากอนู้นนะ แค่นั้นพอ เก็บมันไม่มีเอ้ย สนุกเลย
ถ้าลวกใส่ตู้เย็นไว้ได้
ลวกได้ พี่ก็ลวกเข้าฟรีเซอร์ไว้ เออ นู่นกอนู่นน่ะ อุ้ย งาม เขาบอกกรอบ ระวัง เออ เอาขาหยั่งๆ ดูว่าหินมันไม่มั่นก็ไม่ต้อง ไม่ต้องนั่น
เนี่ย
เออ
เป็นบางก้อน
เออ
บางก้อนก็ได้ บางก้อนก็ไม่ได้
ยอดตรงนู้นงามเนาะ แต่เราไม่ต้องไปนะ ปีที่แล้ว พี่ก็มานอนเมบเอาตามนี่แหละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พาลูกพาเมียเขาเจ้ามาลำบากแต่ข่อยก็ได้ น่ะ กอนั้นน่ะงาม อย่างงามเลยกอนี้นะ
โอ้ย อยากได้อันนั้น
ไม่ต้องไป มันเสี่ยง เอาตรงนี้ นี่กอนี้ มืดเนาะ กล้องก็ไม่ได้แสงเลยพี่น้องเอ้ย กล้องข่อย สามีหันมา <laughs> พาน้องเขามาลำบากลำบนนำเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า เพิ่นมักเสียง เขาชอบเสียงหัก หัก กรอบไหมกอเนี่ยนะ
กรอบ
เออ เออ กีบใหญ่ด้วย มาดูดิ กีบใหญ่เลยพี่น้องคนน่ะ คนน่ะ เอ้ย คนน่ะ กีบปักไงปักไง กีบเขามักฮ้องกีบ กีบเรียกเขาฮ้องก้านมัน โอ้ ทางนี้ก็ฮ้องแต่กีบ กีบ เออ เอาเข้าไปข่อยก็ได้ เออ ทางนู้นเต็มเลย ไม่ต้องไปนะมี่ มันเสี่ยงทางนู้นนะ มันชันนะเนาะพี่น้อง ไม่ให้น้องเข้าไป เออ เดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างกันโซนนู้น ไปไหลลงไปทางนี้ เออ นี่ พาเขาปีนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย มันสิปีนลงได้ปะนี่ ปีนไปเก็บข้างล่าง เออ เออ กำลังออกนี่แหละ เห็นไหม ข้างบนทางนู้นก็มีนะมี่ แต่พี่ เราลงมานี่ดีกว่า ไปเอากอข้างล่างนู้น ไป นู่น วนไปทางนู้นละ วนไปขวามือ เออ คลิปทุลักทุเลเด้อ ลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ นี่เด้อ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ มีมี่จ้ะ น้องมีมี่ เออ นั่นแหละ วนไป วนไป
ทางนู้นเหรอพี่
วนไป มันจะมีซอกอยู่ วนไปเลยตรงริมๆ มันน่ะ บอกแต่เขาได้พี่น้องเอ้ย <laughs> วนไป นี่ ตรงนี้ นี่ ยังมีอยู่ในซอกนู่นนะ ระวัง ระวัง เห็นบ่เนี่ย น้องเขาแล้วลงทุนกับข่อยได้นี่ พี่น้องเอ้ย เออ เห็นไหมน่ะ เห็นเพื่อนมันไหมน่ะนะ อยู่ทางนู้นน่ะ เออ ไปเอาตรง เออ ตรงนี้ถ้าเวลายอดมันยาวๆ นะมี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ เห็นป่ะพี่น้อง กำลังออก เดี๋ยวโดนฝนอีกสักหน่อยนะ โอ้โห สะพรั่งเลยแหละทีนี้
อันนี้มันยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่ มุดเข้าไป เราจะลงทางนู้นแหละ
เอาใบหนึ่ง
<laughs> อีกก้านหนึ่งว่ะ ท้องข่อยก็ฮ้องเลยพี่น้อง บัดนี้เพิ่นหิวข้าว ยังบ่ได้พากันกินข้าวเช้าทั้งสองคน กำลังออกพี่น้องเนี่ย พี่เล็กอะเขาชอบกินตุมุติมิอย่างเงี้ย
เอาเก็บไปฝากเขา
รุ่นตุมุติมิ รุ่นเอ้อๆ ซิงๆ เนี่ย นี่ ผู้ชมเพิ่นมักฟังเฮาหักเกาะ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 เสียละมีเอ้ย นี่ พี่เล็กเขาชอบกินแบบนี้ เป็นขอดๆ เนี่ย รุ่นขอดๆ มาเก็บเอา เงยหน้ามา เออ เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เก็บไปฝากเขา
เออ เดี๋ยวอีกสักโดนฝนนี่กรอบเลย
จ้ะ
มันยังไม่นั่น ยอดมันยังไม่สะพรั่งเต็มที่ ตรงนี้นะพี่มานั่งเก็บแป๊บเดียว
อ๋อ
ไว้ละคานไปลงทางนู้นแหละ เออ เอาสัน โอเคนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มันสิยาวไป ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการติชมด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีมี่ด้วยเด้อ เป็นปีแรกของมีมี่มามุดป่า ปีนเขา เก็บผักกูดกับนิรมนด้วยพี่น้องเด้อ ขอทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขุสุขคนพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายมีมี่ บ๊ายบาย